มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊ย ยังไง ทิมพิธาส่งช่อดอกไม้ Happy Birthday แอฟทักษอร แถมอวยพรหวานฉ่ำ โมเมนต์ดีๆ มีมาให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกันอีกแล้วนะคะ หลังวันที่ 27 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวแอฟทักษอร พักสุขเจริญ ที่มีเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงที่อวยพรวันเกิดให้อย่างอบอุ่นนะคะ และก็มีนักการเมืองคนดังอย่างทิมพิธาได้อวยพรวันเกิดให้แอฟด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ด้วยการส่งช่อดอกไม้สีหวาน สีโอโรส กับดอกกุหลาบสีขาวมาให้เธอ พร้อมกับข้อความบอกว่า Happy Birthday ซึ่งแอฟได้ลงภาพช่อดอกไม้ดังกล่าวไว้ใน IG Story นะคะ พร้อมทั้งขอบคุณและแท็ก IG ของทิมพิธา จากนั้นทิมพิธาได้โพสต์ตอบกลับลง IG Story ตัวเองเช่นกัน และอวยพรกลับอีกครั้งด้วยประโยคที่ว่า ขอให้มีความสุขบานสะพรั่งอยู่ในใจตลอดทั้งปี ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมิตรภาพที่สวยงามมากๆค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตโผล่คอมเมนต์เช่นบอกว่า ว่าแต่เพื่อนกันเขาส่งดอกไม้ให้กันด้วยหรอ กัปตันเรียกเรือกลับเมื่อเช้าอยู่กับเรือนนสลับเรือแทบไม่ทัน เลือกสักคนค่ะแม่เหนื่อยเชียร์ด้อมส้มอย่างเราหยุดจิ้นไม่ได้จริงๆ อุ๊ย ทิมพิธาส่งช่อดอกไม้ Happy Birthday แอฟทักษอร แถมอวยพรหวานฉ่ำ ทางทีมงานเองขอให้คุณแอฟทักษอรมีความสุขมากๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ